ปริเฉทที่หนึ่ง ทรงแสดงอภิญญายังดาวดึงส์เทวพิมาน ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับยังดาวดึงส์เทวโลกเพื่อตรัสแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระพุทธชนนี ครั้งนั้นบรรดาพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุต่างๆ ทั่วทศทิศ ประมาณจำนวนไม่ได้ กล่าวไม่ได้พรรณนาไม่ได้ถ้วน ได้มาชุมนุมเป็นสันนิบาตใหญ่ ล้วนกล่าวคำสรรเสริญสดุดีพระสักยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทรงสามารถแสดงกำลังแห่งพระมหาปัญญาญาณ และอภิญญาที่เป็นอจินไตย ในโลกธาตุแห่งความเสื่อมทั้งห้าประการ เพื่อบำราบหมู่สัตว์ที่แข็งกระด้างให้เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์สุข และธรรม บรรดาบริษัทบริวารที่ตามเสด็จมา ก็ได้ทูลถามพระพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย ในเวลานั้นพระตถาคตเจ้าทรงแย้มสวน และทรงเปล่งพระมหารัศมีจำนวนร้อยพันโกฏ อันมีรัศมีแห่งความบริบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งญาณคือความรู้ที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งปัญญาที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งสมาธิที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งสิริมงคลที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งบุญญาธิการและคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งกุศลที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งสรณะที่ยิ่งใหญ่ รัศมีแห่งการสดุดีที่ยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเปล่งพระรัศมีโอภาส ที่ไม่อาจกล่าวได้ถ้วนอย่างนี้แล้ว ยังบังเกิดเป็นสัตว์สำเนียงอันประณีตนานับประการ อันมีเสียงแห่งทานบารมี เสียงแห่งศีลบารมี เสียงแห่งขันติบารมี เสียงแห่งวิริยะบารมี เสียงแห่งฌานบารมี เสียงแห่งปัญญาบารมี เสียงแห่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เสียงแห่งวิมุตติเสียงแห่งการปราศจากอาสวะเครื่องหมักดองในสันดาน เสียงแห่งปัญญาญาณ เสียงแห่งปัญญาญาณที่ยิ่งใหญ่ เสียงแห่งการบรรลือสีหนาฏ เสียงแห่งการบรรลือสีหนาฏที่ยิ่งใหญ่ เสียงแห่งอสุนิบาต เสียงแห่งอสุนิบาตที่ยิ่งใหญ่ ก็แลเมื่อบังเกิดเสียงต่างๆที่กล่าวไม่ได้ พรรณนาไม่ได้ถ้วนอย่างนี้แล้ว ในสหโลกธาตุและในดินแดนอื่นๆก็ยังมีเทพนาคภูตจำนวนโกฏ ประมาณจำนวนไม่ได้ มายังดาวดึงส์ทิพย์วิมานด้วย อันมีเทพในชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงส์สุยามาดุสิต นิมมานรตีปรนิมมิตสวัตตี พรหมบริษัท พรหมปุโรหิต มหาพรหมปริตตาภาภูมิ อัปปมานาภาภูมิอภัสรภูมิ ปริตตาสุภาภูมิ มานาสุภาภูมิ สุภกิณหภูมิ อนาภรกะภูมิเวหัพละภูมิ อวิหาภูมิอตัปปาภูมิสุทัสสภูมิสุทัสสีภูมิ อากนิฏฐาภูมิ อันเป็นที่สุดแห่งรูปภูมิ ภพแห่งท่านมเหสวนจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ เหล่าบรรดาเทพเจ้า บรรดานาค และฝูงภูตก็ล้วนมาชุมนุมรวมกันอยู่ ยังมีเทพมหาสมุทรเทพสายน้ำเทพแม่น้ำ เทพต้นไม้เทพภูเขาเทพปฐพีเทพหนองน้ำเทพกสิกรรมเทพทิวาเทพราตรี เทพอากาศเทพในสวรรค์เทพแห่งการบริโภคเทพแห่งต้นไม้ใบหญ้า บรรดาเทพเจ้าเหล่านี้ ในดินแดนเบื้องทิศาอื่นๆและสหโลกธาตุก็ล้วนมาชุมนุมรวมกันอยู่ ยังมีบรรดามหาภูตผู้เป็นราชาแห่งภูตทั้งหลายเป็นต้นว่า ภูตราชาผู้มีดวงตาชั่วร้าย ภูตราชาผู้กลืนกินโลหิต ภูตราชาผู้กลืนกินน้ำสุกะ ภูตราชาผู้กลืนกินไข่ในครรภ์แห่งมารดา ภูตราชาผู้กระทำให้เกิดโรคระบาด ภูตราชาที่ทำให้ต้องพิษ ภูตราชาแห่งจิตเมตตา ภูตราชาแห่งบุญวาสนา ภูตราชาผู้ยังให้เกิดความรักและเคารพที่ยิ่งใหญ่ บรรดาภูตราชาเหล่านี้ในดินแดนเบื้องทิศาอื่นๆและสหโลกธาตุก็ล้วนมาชุมนุมรวมกันอยู่ สมัยครั้งนั้นพระศากยมุนีพุทธเจ้า มีพุทธดำรัสกับพระมัชชุสีโพธิสัตว์มหาสัตว์ ผู้เป็นธรรมราชกุมาร เธอจงพิจารณาดูบรรดาพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย กับทั้งเทพนาคภูตที่อยู่ในโลกธาตุแห่งนี้ ในโลกธาตุอื่น ในดินแดนนี้ ในดินแดนอื่นที่ได้มาประชุมรวมกันในดาวดึงส์เทวโลกในบัดนี้เถิด เธอรู้ถึงปริมาณหรือไม่ พระมัญชุศรีทูลพระพุทธองค์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้นข้าพระองค์จะใช้อิทธิพละอย่างวัดอยู่เป็นเวลาพันกัน ก็ไม่อาจรู้ถึงปริมาณได้เลยพระเจ้าข้า มีพุทธดำรัสกับพระมัญชุศรีตถาคตใช้พุทธจักษุพิจารณา ก็มิอาจนับได้ถ้วนเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือผู้ที่กสิติคันโพธิสัตว์ ในเวลาที่ยาวนานหลายกันมานี้ ได้ทำการโปรดแล้ว ที่กำลังโปรด และที่ยังไม่ได้โปรดได้สำเร็จแล้ว ที่กำลังจะได้สำเร็จ และที่ยังไม่สำเร็จ พระมัญชุศรีทูลพระพุทธองค์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในอดีตนานแสนนาน ข้าพระองค์ได้บำเพ็ญกุศลมูล จนได้บรรลุถึงความรู้อันไม่ติดขัดมาแล้ว เมื่อได้ยินพระวจนะ ของพระพุทธองค์ก็ให้ศรัทธาน้อมรับ แต่ทว่าพูดถึงผลอันเล็กน้อย พระสาวกเทพนาคสัตว์ในคติแปด และบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายในอนาคต ที่แม้จะได้ยินพระวจนะ อันเป็นความสัตย์ของพระตถาคต ก็จะต้องสงสัยแม้จะไม่ใช้ศีรษะน้อมรับแล้วกลับจะยิ่งประมาท ให้ร้าย ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดตรัสแสดงให้กว้างขวางเถิด ว่าพระกสิติคันโพธิสัตว์มหาสัตว์ แต่เดิมมาได้กระทำจริยาอย่างไร ได้ตั้งปณิธานไว้อย่างไร ถึงได้สำเร็จสิ่งที่เป็นอจินไตยอย่างนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า มีพุทธดำรัสกับพระมัญชุศรี อุปมาต้นหญ้าป่าไม้ต้นข้าวเม็ดงาต้นอ้อต้นไผ่บรรพตศิลาปรมาณู ในวงเล็บ สสารที่เล็กที่สุดที่มีอยู่ภายในตรีสหัสมหาสหัสโลกธาตุ โดยแต่ละสิ่งนั้นถือเป็นจำนวนนับอย่างหนึ่ง ในวงเล็บแต่ละสิ่งนั้น ให้เป็นคงคานาทีสายหนึ่ง เม็ดทรายในคงคานาทีเม็ดหนึ่งเป็นโลกธาตุแห่งหนึ่ง ปรมาณูหนึ่งปรมาณูหนึ่งที่อยู่ภายในโลกธาตุต่างๆนั้น คือการหนึ่ง เมื่อนับปรมาณูที่อยู่ในห้วงเวลาแห่งการเหล่านั้นจนหมดสิ้นแล้ว จึงเป็น มหากัน อย่างนี้แล คือระยะเวลาที่กสิติคันโพธิสัตว์ได้บรรลุถึงผลฐานะแห่งทศภูมิมาแล้ว ซึ่งนานกว่าการอุปมาข้างต้นอีกพันเท่า และจะประสาอะไรที่กสิติคันโพธิสัตว์จะอยู่ในภูมิแห่งสาวก หรือภูมิแห่งพระปัจเจกพุทธเล่า ดูก่อนมัญชุสี อานุภาพและปณิธานของโพธิสัตว์องค์นี้เป็นอจินไตย ไม่อาจยังวัดคาดเดาได้ หากในอนาคตมีกุลบุตรกุลธิดา ที่ได้ยินนามของพระโพธิสัตว์องค์นี้ หรือสดุดี หรือแลมองด้วยความเคารพเลื่อมใส หรือสรรเสริญนาม หรือสักการะไปจนถึงการวาดแกะสลักหล่อปั้นปฏิมากรขึ้น บุคคลนี้จะเกิดที่ดาวดึงส์เทวโลกหนึ่งร้อยครั้งไม่ตกสู่อบายมรรคตลอดไป ดูก่อนมัญชุสีกสิติคันโพธิสัตว์มหาสัตว์นี้ ในอดีตที่ผ่านมานานหลายกันจนกล่าวไม่ได้ จนพรรณนาไม่ได้ ได้เกิดเป็นบุตรของมหาคฤหบดี สมัยนั้นในโลกมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสีหวิกรีธิกะสมปุรณจริยาตถาคตครั้งนั้นบุตรคฤหบดีได้เห็นพระพุทธมงคลลักษณะ ที่อลังการด้วยบุญญาธิการเป็นเหตุ ให้ทูลถามพระพุทธเจ้าองค์นั้นว่าต้องกระทำจริยาและปณิธานอย่างไรจึงจะได้ลักษณะอย่างนี้ ครั้งนั้นพระสีหวิกรีทิตะสมปุรณจริยาตถาคต รับสั่งกับบุตรคฤหบดีว่า เมื่อปรารถนาได้กายอย่างนี้ จะต้องโปรดสรรพสัตว์ที่รับทุกข์ทั้งหลายเป็นเวลานานแสนนาน ดูก่อนมัญชุสี เวลานั้นบุตรคฤหบดีจึงประกาศปณิธานว่า นับแต่บัดนี้จนสิ้นขอบเขตเบื้องอนาคตที่ไม่อาจคำนวณกันได้ เพื่อหมู่สัตว์ทั้งหกภูมิ ผู้มีบาปทุกข์ข้าพเจ้าจะใช้วิธีการต่างๆช่วยให้หลุดพ้นจนหมดสิ้น แล้วตัวข้าพเจ้าจึงจะสำเร็จพระพุทธมรรค ด้วยการที่ได้ประกาศมหาปณิธานที่เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นับเนื่องจนถึงกาลบัดนี้ผ่านมาร้อยพันหมื่นโกฏนยุตกัน อันไม่อาจกล่าวได้ ก็ยังคงเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ชะนี้ ในอดีตนับอสงไขยกันที่ไม่อาจคาดคิดได้ ครั้งนั้นในโลกมีพระพุทธเจ้าพระนามว่า โพธิปุณณดาริกะไกวัลยะสมาธิราชตถาคต พระพุทธเจ้าองค์นั้นมีพระชนมพรรษาสี่พันล้านโกฏอสงไขยกัน ในสมัยสัทธรรมปฏิรูปยังมีพราหมณีผู้หนึ่ง เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมหาศาลมาแต่กาลก่อนหมู่ชนล้วนให้ความเคารพยำเกรงไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอน หมู่เทพต่างอารักขาดูแล แต่ทว่ามารดาของเธอนั้นเชื่อในความเห็นผิดดูแคลนพระรัตนตรัยอยู่เป็นนิจ เวลานั้นพระมณีผู้เจริญได้ใช้วิธีการต่างๆ เพื่อชักนำมารดาให้เกิดสัมมาทิฏฐิได้ในชาตินี้ แต่ทว่ามารดาของเธอไม่อาจน้อมใจศรัทธาได้ทั้งหมด มิช้านานก็สิ้นชีพลง ดวงวิญญาณจึงตกสู่อเวจีนรก ครั้งนั้นพระมณีรู้ว่าเมื่อยามมารดามีชีวิตในโลก ไม่เชื่อเรื่องเหตุและผล จะต้องไปเกิดยังอบายภูมิด้วยกรรมนั้นเป็นแน่ พระมณีจึงขายบ้านเรือนเพื่อเสาะหาเครื่องหอมบุพชาติและเครื่องสักการะทั้งปวง เพื่อบูชาต่อพระสถูปอารามของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอย่างยิ่งใหญ่ ก็เมื่อพระมณีได้เห็นปฏิมาแห่งพระโพธิปุณณดาริกะไกวัลยสมาธิราชตถาคต ในอารามแห่งหนึ่ง ที่ปั้นและวาดได้งดงามน่าเลื่อมใสเป็นยิ่งนัก เวลานั้นพระมณีได้แงนมองพระพักตร์แห่งพระพุทธปฏิมากรนั้น ก็ยิ่งทวีความเคารพศรัทธา พลางรำพึงว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่ามหาโพธิ คือพระสัพพัญญู ผู้มีความรู้แจ้งชัดในสิ่งทั้งปวง หากในสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ในโลก เมื่อท่านแม่ของเราสิ้นชีพไปแล้ว ถ้าได้ทูลถามปัญหาข้อนี้ต่อพระพุทธองค์ ก็จะทราบได้แน่ว่าท่านแม่อยู่ที่ใด ครั้นแล้วพระมณีก็ร่ำไห้อยู่เป็นเวลานาน ได้แงนมองพระตถาคตด้วยความเศร้าโศก พลันก็ได้ยินเสียงดังจากอากาศ ดูก่อนนางผู้เจริญ ผู้หลั่งน้ำตา จงอย่าได้เศร้าโศกไปเลย บัดนี้เราจะบอกว่า มารดาของเธอไปยังสถานที่ใด พระมณีได้พนมมือไหว้ไปในอากาศแล้วกล่าวกับอากาศนั้น ท่านคือเทพเจ้าองค์ใดหนอ ที่มาปลอบข้าพเจ้า นับแต่ได้สูญเสียท่านแม่ไปแล้วทุกวันคืนก็ได้แต่หวนคิดด้วยความโศกเศร้าอาลัย ไม่มีแห่งใดที่สอบถามได้เลยว่าท่านแม่ไปเกิดอยู่ที่ใด เวลานั้นในอากาศยังมีเสียงบอกกับพรามณีอีก เรา คือพระโพธิปุณณดาริกะไกวัลยะสมาธิราชตถาคต ที่เธอกำลังสักการะอยู่นี้ เราเห็นเธอระลึกถึงมารดามากกว่าสรรพสัตว์ทั่วไปหลายเท่านัก เหตุนี้จึงมาแจ้งให้เธอทราบ เมื่อพรามณีได้ยินเสียงนี้แล้วก็รีบลุกขึ้นจนแขนขาบาดเจ็บ คนรับใช้ต้องพยาบาลอยู่เป็นเวลานาน จึงพูดกับอากาศอีก ขอพระพุทธองค์ทรงเมตตาสงสารรีบตรัสบอกว่าท่านแม่ของข้าพเจ้าไปเกิดอยู่ในภูมิใดโดยเร็วเถิดบัดนี้ร่างกายและจิตใจของหม่อมฉันก็จะตายไปด้วยในไม่ช้า เมื่อนั้นพระโพธิปุณณดาริกะไกวัลยสมาธิราชตถาคตเจ้า ทรงมีรับสั่งกับนางผู้เจริญนั้นว่า เมื่อเธอสักการะเรียบร้อยแล้ว จงรีบกลับเรือนเถิด จงนั่งภาวนาถึงนามของเราตถาคต แล้วเธอจะรู้ว่าแม่ของเธอไปเกิดอยู่ที่ใด บัดนั้นเมื่อพรามณีถวายความเคารพพระพุทธองค์แล้ว ก็กลับไปยังเรือน ใช้จิตที่คิดถึงมารดาเป็นเหตุให้นั่งระลึกถึงแต่ โพธิปุณณดาริกะไกวัลยะสมาธิราชตถาคต ผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็ได้เห็นร่างของตน ไปถึงชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่ง ที่มีน้ำเดือดพล่านอยู่ มีสัตว์ร้ายจำนวนมากซึ่งล้วนแต่มีกายเป็นเหล็กกล้า บินโฉบวนไปมาบนทะเลนั้น ได้แลเห็นบุรุษสตรีทั้งหลายจำนวนนับพันล้าน ดำผุดดำว่ายอยู่ในทะเลนั้น ซึ่งถูกสัตว์ร้ายเหล่านั้นขย่ำเป็นอาหาร ทั้งได้เห็นรากสดที่มีรูปร่างต่างๆบ้างก็มีหลายมือหลายตาหลายเท้าหลายหัว มีเขี้ยวแหลมคมเหมือนดาบยาวงงออกจากปากกายของคนบาปทั้งหลาย ยังมีสัตว์ร้ายเกาะเกี่ยวตามร่าง แล้วกลืนกินทั้งศีรษะถึงปลายเท้า ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้ไม่กล้ามองดูได้นาน เวลานั้นพรามณี ใช้อำนาจแห่งพุทธานุสติเป็นเหตุ จึงมีความไม่หวาดกลัวเป็นปกติ มีภูตราชาตนหนึ่ง ชื่อ นิรวิสะ ได้ก้มน้อมศีรษะลงต้อนรับ แล้วกล่าวกับนางพรามณี สาธุ เหตุใดพระโพธิสัตว์จึงมาถึงสถานที่นี้ พรามณีตอบ สถานที่นี้คือที่ใด นิรวิสะภูตราชาตอบ ที่แห่งนี้คือทะเลแห่งที่หนึ่ง ด้านตะวันตกของภูเขาจักรวาทะ พระมณีถาม เราได้ยินมาว่าในภูเขาเหล็กมีนรกอยู่ในนั้นเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ นิรวิสะตอบ มีนรกอยู่ในนั้นจริง พระมณีถาม แล้วเรามาถึงนรกนี้ได้อย่างไรเล่า นิรวิสะตอบว่า หากไม่ได้มาด้วยฤทธิ์ก็ต้องมาเพราะอำนาจกรรม หากไม่ใช่สองสิ่งนี้แล้วก็ไม่สามารถมาได้ พระมณีถามอีก เหตุไฉนน้ำนี้จึงเดือดพล่าน แล้วมีคนบาปและสัตว์ร้ายมากมายอย่างนี้หนอ นิรวิสะตอบว่า พวกเหล่านี้คือหมู่สัตว์ในชมพูทวีปที่ทำบาปที่เพิ่งจะสิ้นชีพไม่นาน เมื่อผ่านสี่สิบเก้าวันไป ไม่มีผู้สืบสายโลหิตกระทำกุศล เพื่อช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ภัย เมื่อยามมีชีวิตก็ยังไม่กระทำความดีงาม ด้วยกรรมนั้นจึงนำพามายังนรก โดยจะต้องข้ามทะเลนี้ก่อน ถัดจากทะเลนี้ไปด้านตะวันออกอีกหนึ่งแสนโยชน์ ยังมีทะเลอีกแห่งหนึ่งที่ทุกข์ทรมานกว่านี้อีกหนึ่งเท่า ด้านตะวันออกของทะเลนี้ ก็ยังมีทะเลอีกแห่งหนึ่ง ที่มีความทุกข์ยิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งเท่า เป็นเพราะกรรมทั้งสาม กรรมทางกายวาจาใจ ที่ชักนำมา ทั้งหมดมีชื่อว่าทะเลกรรม ซึ่งก็คือสถานที่แห่งนี้เอง พระมณีถามนิรวิสภูตราชาอีก และนรกตั้งอยู่ที่ใดเล่า นิรวิสตอบว่า ภายในทะเลทั้งสามนี้ คือมหานรก ในนั้นยังมีความแตกต่างกันไปนับได้แสนประการ อันมีขุมใหญ่ รวมมีสิบแปดขุม ยังมีอีกห้าร้อยขุมที่มีความทุกข์ทรมานแสบร้อนไม่มีประมาณ ยังมีอีกหนึ่งแสนขุมก็มีความทุกข์ทรมานไม่มีประมาณเช่นกัน พระมณีถามมหาภูตราชาอีก มารดาของเราเพิ่งสิ้นชีพไม่นาน มิทราบว่าดวงวิญญาณไปถึงที่ใด ภูตราชาถามพรามณีว่า มารดาของโพธิสัตว์ตอนมีชีวิตมีพฤติกรรมอย่างไร พรามณีตอบ มารดาของเรามีมิจฉาทิฏฐิ กล่าวให้ร้ายพระรัตนตรัย แม้จะมีศรัทธาก็เพียงชั่วครู่ แล้วกลับกลายไม่เคารพอีก แม้จะเพิ่งสิ้นชีพก็ไม่รู้ว่าไปเกิดที่ใด นิรวิสะถาม มารดาของพระโพธิสัตว์มีชื่อและตระกูลเช่นไร พระมณีตอบว่า ทั้งบิดามารดาล้วนอยู่ในตระกูลพราหมณ์ บิดาชื่อชิรชินนะ มารดาชื่อ ยัตถีลี นิรวิสะได้พนมมือแล้วแจ้งพระโพธิสัตว์ว่า ขอท่านกลับไปเถิด อย่าได้มีจิตกังวลโศกเศร้าอีกเลย นางบาปยัตถีลีได้ไปเกิดบนเทวโลกเมื่อสามวันก่อนแล้ว เพราะได้อาศัยผลบุญที่บุตรกตัญญูได้บำเพ็ญกุศลถวายพุทธบูชาถวายทานต่อสถูปอารามแห่งพระโพธิปุณณดาริกะไกวัลยสมาธิราชตถาคตเจ้าเพื่ออุทิศแก่มารดา ซึ่งมิเพียงมารดาของพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่ได้พ้นจากนรก ในขณะนั้นคนบาปในอเวจีก็ล้วนได้อานิสงส์ไปเกิดพร้อมกันแล้ว เมื่อภูตราชากล่าวจบ จึงพนมมือแล้วลาจากไป พรามณีจึงค่อยๆตื่นจากความฝัน เมื่อระลึกได้ถึงเหตุการณ์นี้แล้ว จึงได้ประกาศปณิธานในเบื้องหน้าสถูปปฏิมาของพระโพธิปุณณดาริกะไกวัลยะสมาธิราชตถาคตเจ้าว่า ข้าพเจ้าขอประกาศว่าตลอดสิ้นกันในอนาคต จะใช้วิธีการต่างๆยังให้หมู่สัตว์ผู้มีบาปทุกข์ทรมาน ได้รู้ถึงการหลุดพ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระมัญชุศรีว่า นิรวิสะภูตราชาในครั้งนั้นก็คือรัตนกูตะโพธิสัตว์ในปัจจุบันพรามณีก็คือกสิติกันโพธิสัตว์ชนี้